สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูนกยูงที่ข่วงนกยูงบ้านกิ่วแก้ว อำเภอจุนจังหวัดพะเยา ไปดูนะครับว่าเราจะเจอสักกี่ตัว น่าเสียดายนะครับ ที่วันนี้มีนกยูงลงมาให้เห็นเพียง2ตัว เป็นที่น่าสังเกตว่าบริเวณทางเดินไปข่วงนกยูงและบริเวณป่าใกล้เคียง พบเห็นร่องรอยไฟไหม้ป่าเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนัก นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่พบเห็นนกยูงน้อยลงในบริเวณนี้ในช่วงนี้ ไฟป่านอกจากทำให้เกิดมลพิษทางอากาศแล้ว ยังทำลายที่อยู่อาศัย และชีวิตของสัตว์ป่า หากท่านพบเห็นไฟไหม้ป่าเกิดขึ้น โปรดช่วยกันแจ้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และช่วยดับไฟป่าด้วย ขอขอบคุณที่ติดตามรับชม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป โปรดช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ